สวัสดีค่ะทุกท่าน เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ ก็ ห่างหายจากการ เล่าสู่กันฟัง สองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าเนาะ ก็รู้สึกคิดคิดถึงทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ ก็คิดถึงทุกๆท่านนะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่กดไลค์กดติดตามให้กับ คุณนกนะคะให้กับช่อง Kanlayapha Madam ตอนนี้คุณนกก็อยู่ที่เมืองไทยนะคะอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดอยู่พักอยู่โรงโรงแรม แกรนด์บิสซิเนสอิน ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางในวันนี้นะคะ เครื่องจะออกอ ประมาณ เที่ยงเที่ยงคืนเที่ยงคืนห้านาที เที่ยงคืนห้านาที ตอนนี้คุณนกก็นั่งอยู่ที่ โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวที่จะ เช็คเอาท์ตอน บ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็คุณนกก็จะฝากกระเป๋าไว้ที่ ที่พนักงานด้านล่างนะคะแล้วคุณนกก็ จะเดินออกไปช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆตามห้างสรรพสินค้านะคะแต่ยังไม่ไม่ทราบว่าจะไปห้างไหนนะคะ ก็จะต้องรอเวลาถึงประมาณห้าโมงแล้วจะกลับมา ที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งก็ จะ ไปที่ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะคุณนกก็ Semester คือลาพักร้อนเนาะ ก็สองอาทิตย์ก็ตีซะสิบหกวันเนาะสิบหก สิบเจ็ดวันรวมทั้งการเดินทางด้วยคุณนกเดินทางตั้ง เดินทางวันที่ เดินทางวันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ด พฤษภา แล้วก็ถึง วันที่หนึ่งก็ เดินทางสิบเอ็ดชั่วโมงค่ะสิบเอ็ดชั่วโมงจาก ออลันดาที่สุวรรณภูมิเนาะสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วก็ จริงๆแล้วคุณนกตั้งใจจะ พอลงเครื่องแล้วคุณนกก็ตั้งใจจะ นั่งจะไปที่อำเภอปายเลยแต่ว่าผลปรากฏว่าพอ ที่อำเภอเออ เออ รถประจำทางอะค่ะรถโดยสารคุณนกก็อืมภาษาไทยนี่ รถประจำทางค่ะรถทัวร์ค่ะ สสายที่จะไปอำเภอปายโดยตรงเลยนะคะ ไม่มีค่ะมันมีเที่ยวห้าโมงเย็นเนาะแล้วคุณนกก็ลงเครื่องถึงวันที่หนึ่งก็ประมาณ เช้าเช้านะคะแล้วก็รับกระเป๋าเสร็จมันก็แล้วก็นั่งรถแท็กซี่มิเตอร์มาจากสนามบินเนาะ จากสนามบินสุวรรณภูมิมาถึงหมอชิดก็ประมาณเก้าโมง ก็มันไม่มีไม่มีรถแล้วมันมีตอนห้าโมงเนาะอำเภอปายเนาะ ก็เลยไม่สามารถที่จะรอได้คุณนกก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม ซื้อตั๋วรถทัวร์ เปลี่ยนโปรแกรมไปที่เชียงใหม่ ก็ไปพักอยู่ที่เชียงใหม่สาม สามวันสามคืนเนาะ อยู่โรงแรมใกล้ๆอาเขตอะค่ะอาเขตเชียงใหม่ ก็ไปท่องเที่ยว คุณนกก็ ไปท่องเที่ยวหลายเนาะไปหลายที่ ไปประตูท่าแพ แล้วก็ ตลาดประตูเชียงใหม่แล้วก็ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นั่นคือสวน สวนพฤกษศาสตร์นะคะ ก็ แล้วก็ไปอ่างแก้วของมช.เชียงใหม่ หลังจากนั้นคุณนกก็ เดินทางต่อไปที่อำเภอปายไปพักอยู่ที่อำเภอปายนี่ หกวันหกคืน เอออำเภอปายนี่ที่ท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ คุณนกก็ไปเที่ยวหลายที่เนาะไป ไป ตั้งแต่ ตลาดเนาะ ตลาด Walking Street คนคนเดินตลาด อำเภอปายเนาะตลาด ตอน ตอน กลางคืนว่างั้นเถอะ หลังจากนั้นคุณนกก็ไปเที่ยว ทะเลหมอกหยุนไหล ศาลาหมื่นลี้ ไลชาอิวอีชิวอีค่อนข้างที่จะยากหน่อยค่ะภาษาภาษาจีนเนาะ หลังจากนั้นก็ จุดมุ่งหมายก็ จะไป ดอยดอยเมี่ยงดอยธง คุณนกก็ไม่รู้เส้นทางเนาะ ก็ใช้สัญญาณ จี พี เอส จากเครื่องมือถือนี่แหละค่ะ เราไม่รู้เส้นทางแล้วเราก็ไม่รู้ลักษณะภูมิประเทศด้วย ออ พอผลปรากฏว่าพอไปเนาะแล้วก็ทางเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยคุณนกขอเล่าเลย คุณคุณนกก็เช่ามอเตอร์ไซค์เนาะคุณนกขอบอกเลยนะถ้าคนอะ ไม่รู้เส้นทางแล้วขับขับรถเครื่องอะถ้าไม่แข็งถ้าไม่แข็งจริงๆอะ อย่าเสี่ยงขึ้นไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นโค้งหักศอกแล้ว ดอยเมี่ยงดอยตงเนี่ยมันจะต้องปีนเขาตลอดเลยค่ะคุณ มันจะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนแล้วมันเป็นทางลาดชันตลอดเลยมันเป็นทางโค้งหักศอกแบบนี้ มันเป็น เอเป็นโค้งโค้งหักศอกอ่ะคุณนกก็พูดภาษาไทยเนาะ และตัวนี้ คนที่ เรียกอะไร <laughs> บอดี้การ์ดของคุณนกอะค่ะ เขาก็ จะขับแต่ รถยนต์เนาะรถยนต์ส่วนตัว พอมา ขับไอ้มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เขาไม่รู้เส้นทางเนาะผลปรากฏก็เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุก็ เขาก็มีบาดแผลที่เนี่ยค่ะ บาดแผลที่ข้อศอก เล็กน้อย หลังจากนั้นก็เหลืออีกสิบเอ็ดกิโลจะขึ้นไปดอยดอยดอยเมี่ยงดอยเมี่ยงดอยธงอ่ะค่อนข้างจะยากหน่อย คุณนกก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมบอกไม่ไปละเราไม่อยากจะเสี่ยงเนาะก็เลย กลับลงมาแล้วก็เราก็เลยพอดีเส้นทางที่ดอยเมี่ยงดอยธง มันจะผ่าน หมู่บ้านสันติชน สะพานบุญนะคะ เออไม่ใช่หมู่บ้านสันติชนขอโทษ อ่าก็คือ สะพานบุญอ่า สะพานบุญ คุณนกก็ เลย แวะเที่ยวสะพานบุญ ก็เลยแวะเที่ยวสะพานบุญ ระหว่างที่อยู่ที่สะพานบุญเนาะ บอดี้การ์ดเขาก็เลยพาบอดี้การ์ดไป ไปทำแผลที่หมู่บ้านแทมบกเขาก็บอกเดินไปแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยคุณนกก็เดินเดินเดินนิดเดียวของชาวบ้านแต่ว่ามันค่อนข้างไกลสำหรับคุณนกนะคะแต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีก็พาบอดี้การ์ดไปทำแผลแล้วก็กลับย้อนกลับลงมาที่สะพานบุญก็มาเที่ยวชมที่สะพานบุญตอนที่คุณนกไปนั่นก็คือมันไม่ใช่หน้าฤดูทำนาเนาะหน้าฤดูทำนาคุณนกถามเจ้าหน้าที่แล้วก็บอกว่า สำหรับทุกๆท่านนะคะถ้าจะไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านที่จะทำนานะคะก็ขอแนะนำให้ไปช่วงเดือนสิงหาสิงหากันยาเนาะแต่คุณนกไปช่วงนี้มันช่วงมิถุนามันก็เลยรู้สึกจะแห้งแล้งคุณนกก็เลย ถ่ายวิวเป็นภูเขาเป็นสะพานให้ดูอะค่ะหลังจากนั้นก็ตั้งใจจะกลับลงมาที่ น้ำตกแต่ผลปรากฏว่ามัน เกิดฝนตกก็เลยเปลี่ยนโปรแกรม ก็ ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ตามที่จุดประสงค์ที่บอกทุกท่านที่ติดตามคลิปนะคะ หลังจากนั้นคุณนกก็ มาเที่ยวน้ำตก หมอแปงน้ำตกหมอแปงคุณนกก็เล่นน้ำสบายเลยค่ะ แต่ขอบอกนะคะฝนตกนะคะฝนตกแทบตลอดเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ภูเขาเนาะอำเภอปาย อากาศค่อนข้างร้อนคุณนกก็เลยได้เล่นได้เล่นน้ำตกมีมีคลิปสองสองคลิป คลิปแรกนะคุณนกก็จะถ่ายวิวธรรมชาติคลิปที่สองก็จะเป็นคุณนกเล่นน้ำตกเนาะแล้วหลังจากนั้นคุณนกก็ ไป ไปนมัส นมัสการ วัดพระธาตุแม่เย็นอืมก็ทุกทุกท่านที่ติดตามคลิปก็จะเห็นเลยใช่ไหมคะถ้าขึ้นไปบนพระธาตุนะคะก็โอ้จะเห็นวิว วิวธรรมชาตินะจะสวยประทับใจเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถมองเห็นอ มองไปเบื้องล่างเพราะว่ามัน เราอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมคะ สามารถที่จะมองเห็นข้างล่างได้เป็นอำเภอปายอ่ะทั้งอำเภอเลยโอ้ยสวยมากๆประทับใจ อ่าหลังจากนั้นก็ คุณนกก็อ่า หลังจากที่ไป วัดพระธาตุแม่เย็นแล้วใช่ไหมคะคุณนกก็ ไป อ่า อ่าแช่ แช่น้ำร้อนเนาะโป่งน้ำร้อนท่าปาย มันมันอยู่ในเขตอุทยาน ห้วยน้ำดัง อันนี้ก็เป็นที่ประทับใจเหมือนกันเพราะว่า พวกชาวต่างชาติเนาะฝรั่งก็ชอบไปแช่น้ำกันน้ำนี่มันก็มีหลายบ่อเนาะระดับความร้อนอะถ้าขึ้นไปข้างบนมันก็จะร้อนมากมันจะไต่ระดับลงมา อุณหภูมิมันจะไต่ระดับลงมาแล้วคุณนกไปเช็คแล้วค่ะพอไปเช็คเสร็จปุ๊บคุณนกไม่สามารถที่จะแช่น้ำร้อนได้แต่ฝรั่งพวกยูโรปาเนี่ยเขาจะ เขาจะเนาะ เขาอยู่ในเมืองหนาวอยู่แล้วอย่างคุณนกก็อยู่เกือบยี่สิบปีก็อยู่เมืองหนาวแต่ว่าคุณคุณนกคนไทยเนาะเราไม่ชอบอยู่แล้วน้ำ น้ำมันน้ำร้อนอ่ะคุณนกก็เลยเลือกเลือกเลือกไอไอ อ่า เขาเรียกอะไร <laughs> ได้ละเขาเรียกว่าบ่อ เขาเรียกว่า คุณนกก็เลยเลือกบ่อที่มันอุณหภูมิมันพอดีอ่ะ คุณนกก็เลยได้เล่นทุกท่านก็เห็นเลยใช่ไหมครับคุณนกก็ได้เล่นน้ำที่แช่น้ำร้อนท่าปายอืม อ่า หลังจากนั้นก็ คุณนกก็ ต้อง เดินทางกลับนะคะมันครบหกวันแล้ว คุณนกก็ทำคลิปเหมือนกันทำคลิประหว่างที่จะเดินทางกลับแต่ตอนนี้คุณนกก็พยายามที่จะ ladda upp ภาษาสวีเดน ladda upp ภาษาไทย พยายามที่จะ ภาษาไทย คุณนกจะไม่พูดภาษาไทยภาษาไทยคุณนก ladda upp คือ ก็พยายามจะ ส่งคลิปของตัวเองวิดีโอของตัวเองค่ะเข้าในช่อง YouTube อะค่ะ แต่มันไม่สามารถที่จะทำได้มีอยู่มีอยู่สองคลิปแล้วนะคะที่คุณนกจะต้องเลื่อนผ่านไปคลิปที่เกิดอุบัติเหตุก็มีนะคะที่คุณนกจะขึ้นไปที่ดอยเมี่ยงดอยตงดอยธงใช่ไหมคะ คลิปนั้นก็คุณนกก็จะ ladda upp เหมือนกันอาจจะโหลดนะคะโหลดเข้าช่อง YouTube แต่มันไม่สามารถทำได้ อ่าแล้วก็คลิปที่สองก็คือคลิป คลิปคลิปที่สองก็คือคลิปวันสุดท้ายที่คุณนกเดินอยู่บนถนนของอำเภออำเภอปาย อันนี้คุณนกก็พยายามนะพยายามที่จะ โหลดค่ะเข้าช่อง YouTube แต่ก็ไม่สามารถทำได้สองคลิปแล้วนะคะคุณนกก็เลยต้องผ่าน คุณนกก็ไม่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 รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ละคลิปที่คุณนกที่คุณนก ladda upp ไปอ่ะมันก็โอเคมันก็ผ่านใช่ไหมคะแต่มีอยู่สองคลิปเนี่ยมันไม่ผ่านถ้าคุณนกสามารถทำได้เดี๋ยวคุณนกจะ ทำย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ดูก็แล้วกัน สำหรับ ตอนนี้ก็ บอกเล่าสู่กันฟังเนาะ หลังจากนั้นก็เดินทางย้อนกลับมาที่ เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเราเรายังเหลือเวลาอีกหลายวันใช่ไหมคะก็กลับมาที่เชียงใหม่ ก็มาพักอยู่ที่เชียงใหม่อีกสองวันสองคืน คุณนกก็เลยได้ไปที่ สองวันสองคืนคุณนกก็ได้ไป ที่ ตลาดนัดตลาดนัดตอนคืนอะ Walk Walking Street เชียงใหม่ตลาดนัดตอนคืนว่างั้นเถอะมันมันมันจะมีวันเสาร์ใช่ไหมเออมีวันอาทิตย์ใช่ไหมคะคุณนกก็เลยได้ทำคลิปอีกรู้สึกจะได้สองคลิปนะคุณนกก็ยังไม่ได้ไม่ได้ลงเนาะ คุณนกก็พยายามจะลงคลิปทางอำเภอปายให้เสร็จก่อน มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเพราะคุณนกทำหลายคลิปเนาะก็ค่อยๆทยอยกันไปก็ได้ก็ได้ทำก็ได้ไป เที่ยว ตลาด เรียกอีกตลาดตลาดประตูท่าแพก็แล้วกันเนาะประตูท่าแพตลาดตลาดนัดวันอาทิตย์ตอนคืนนะคะ อ่า อ่า Night Night Market ก็แล้วกัน ตลาดตลาดนัดตอนคืนของอ่า อ่าประตูเชียงใหม่ว่างั้นเถอะมันจะผู้คนก็จะมากเลยค่ะทั้งฝรั่งทั้งคนไทยอาหารการกินเยอะมากของขายเยอะมากคุณนกก็เลยได้หมวกใบหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบสีขาวซึ่งคุณนกถูกใจมาก คุณนกจะไปไว้ใส่ตอนที่อยู่สวีเดนเนาะเพราะคุณนกมีโครงการที่จะไปทำคลิปการท่องเที่ยว หลังจากจบคลิปที่จากเมืองไทยนะคะคุณนกก็จะต้อง ขอหยุดพักผ่อนก่อนเมื่อไปถึงสวีเดนใช่ไหมคะก็จะต้องทำงานก่อนเพราะคุณนก ปิด ปิดร้านปิดกิจการมาเลย ก็ต้องไปทำ ก็ต้องไปทำงานเนาะก็เก็บเงินสะสมเพื่อการท่องเที่ยวต่อไป ก็คุณนกตั้งใจว่าเดี๋ยวคุณนกก็ กำลังจะคิดอยู่ว่าคุณนกจะไปไหนระหว่าง ประเทศนอร์เวย์ ประเทศโนนอร์เวย์เนาะ คุณนกก็อยากจะไปทำคลิปท่องเที่ยวแล้วก็ให้ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะได้เห็น วิวของประเทศนอร์เวย์ ว่าสวยขนาดไหน แล้วก็คุณนกก็ตั้งใจว่าจะไปฟินแลนด์ด้วย แล้วก็สเปนแล้วก็อิตาลีก็จะทำคลิปให้แต่ละประเทศถ้าคุณนกได้ไปนะคะ แต่ คุณนกก็ยัง ไม่รับปากนะคะว่าจะไปเมื่อไหร่คุณนกก็ต้องทำงานด้วยนะคะเพราะว่า คุณนกไม่สามารถที่จะ ทิ้งกิจการของคุณนกได้นานๆนะคะ คุณนกก็เหมือนทุกๆคนละค่ะต้องทำมาหากิน <laughs> อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะคะ อันนี้คุณนกมาก็สองอาทิตย์เนาะก็ทิ้งรายได้ไปเยอะอะไรเงี้ยเราพูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องปิดบัง คุณนกก็เป็นบุคคลธรรมดาเนาะเป็นมนุษย์ เป็นบุคคลธรรมดาถูกเหมือนทุกๆท่านนะคะ เราต้องทำงานต้องดูแลตัวเองเลี้ยงตัวเองนะคะเพราะว่า คุณนกก็บอกแล้วว่าคุณนกไม่ได้ไม่มีครอบครัวนะคะ คุณนกก็ยอมรับว่าคุณนกก็ ตั้งแต่เลิกกับอดีตสามีที่เป็นชาวสวีเดนก็ อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวแล้วมันสบายค่ะ ชีวิตของนกคุณนกคุณนกคิดว่าถ้าคุณนกมีชีวิตคู่เนี่ย การมีชีวิตคู่เนี่ยมัน คุณนกว่ามันไม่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 ค่อยอิสระเสรีแล้วมัน ทำให้ ตัวคุณนกเองอะไม่ค่อยมีความสุขอะค่ะ คือ <laughs> อ่ะไม่พูดเนาะอ่ะตอนนี้ก็ โสดทำงานดูแลกิจการของตัวเอง ทำงานเสียภาษีอ่าพูดกันตรง อ่าตอนนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่คุณนกอยู่ที่โรงแรมแกนวิสเนสอินซอยสิบเอ็ดสุขุมวิทนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลกับสถานทูตของสวีเดนนะคะ ก็จะเดินทางประมาณ ที่นู่นก็ประมาณหกโมงเช้าเนาะหกโมงเช้าของสวีเดนนะ ของที่นี่ก็คงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงคุณนกคิดว่าเนาะสิบเอ็ดโมงเช้าของที่นี่แต่ว่า หก หกโมงเช้าของประเทศสวีเดนคุณนกก็ต้องเดินทางต่อไปอีกเพราะว่า จาก ออร์แลนดาออร์แลนดาถึงเมืองซานวิเกนที่คุณนกพักอยู่ก็ ขับรถไปประมาณ สามชั่วโมงเนาะเกือบเกือบสามชั่วโมงเพราะว่าระยะทางมันสองร้อยกว่ากิโลก็ ประเทศสวีเดนก็จะไม่ไม่ขับรถ เร็วกันเนาะจะจะขับรถตามที่ป้ายป้ายบอกทางบอกว่า ระยะทางนี้จะวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อต่อหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะเขาจะมีป้ายบอกเรา ประเทศสวีเดนนี่ก็ กฎระเบียบเขาเยอะแล้วก็เขาจะทำตามกฎ เคร่งครัดนะคะ พลเมืองของเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จะ ทำตามกฎระเบียบของประเทศเขา ค่อนข้างที่จะเยอะเลย คือ อุบัติเหตุของเขาก็เลยน้อย <laughs> พูดกันตรงแล้วคุณนกจะพูดตอนหลังนะคะว่า อุบัติเหตุของประเทศสวีเดน ต่อปีเขาสูญเสียชีวิตเท่าไหร่ ยังมีคลิปอีกมากมายที่เกี่ยวกับประเทศสวีเดนที่คุณนกยังไม่ได้พูดถึงนะคะอืม คุณนกก็ต้องเดินทางต่ออีกกว่าจะถึงเมืองซานวิเกนใช่ไหมคะแล้วคุณนกก็ได้ทำ เบอร์โทร เบอร์ซิมการ์ดนะคะของประเทศสวีเดนหาย เพราะว่าพอคุณนกลงเครื่องใช่ไหมคะคุณนกก็ต้องเปลี่ยนซิมการ์ดนะคะเปลี่ยนจากสวีเดนมาใช้ มาใช้เป็นซิมการ์ดของ ของไทยเพราะว่ามันก็จะ การใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็จะดีกว่านะคะถ้าเราใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของประเทศสวีเดนเราก็จะเสียเงินเยอะอะไรเงี้ย คุณนกก็ทำหาย คุณนกก็ตั้งใจว่ากลับไปแล้วก็เดี๋ยวก็ ก็ไปเอาซิมการ์ดตัวใหม่คือเบอร์เดิมแต่ซิมการ์ดใหม่ ก็ไปถึงที่เมืองซานซานวิเกนเลยนะคะคุณนกก็ต้องพักผ่อนเพราะคุณนกก็จะเริ่มทำงานวันอาทิตย์เลย <laughs> ก็จะเริ่มทำงานวันอาทิตย์เลยเนาะเพราะว่า คุณนกก็ทิ้งงานมาตีสักสิบเจ็ดวัน ก็คิดถึงเนาะคิดถึง ลูกค้าคนไข้ที่มาใช้บริการกับคุณนกอะค่ะ ก็ยอมรับว่าคิดถึง ก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดถึงเงินด้วย คนเคยทำงานเนาะและคนเคยมีรายได้อะมันเราก็ต้องพูดกันตรงๆเนาะ เราก็คิดถึงรายได้ของเราเพราะว่า เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะเสียภาษีให้กับทางรัฐเอ่ยเสียภาษีให้กับเงินเดือนของตัวเองเสียภาษีให้กับโลคอน ก็อีกหลายๆอย่างเสียค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวเองค่าอาหารค่าอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณนกก็ต้อง ไป ทำงาน ใช้คำจะใช้คำว่าต่อสู้ก็ไม่ได้เนาะ มันก็ เป็นปกติของชีวิตมนุษย์เนาะ มันก็ต้อง ทำงานเนาะทำงานมีเงินเพราะเงินคือ อาจจะใช้คำว่าเงิน เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตแต่ ถ้าไม่มีเงินชีวิตของคุณก็จะไม่มีความสุขฉะนั้น เงินสำคัญที่สุดในชีวิต อ่าอันนี้ก็ได้พูดคุยกันเนาะเล่าสู่กันฟังรู้สึกว่าเออรู้สึกสบายใจขึ้นได้ได้คุยกับเพื่อนๆแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆแล้วก็กับทุกๆท่านที่ติดตามคลิปของคุณนกอยู่เนาะคุณนกก็เริ่มมีความสุขแล้วตอนนั้นก็กังวลอ๋อไม่ได้พูดคุยเอ่อ ปกติจะทำคลิปเล่าสู่กันฟังมาตลอดใช่ไหมคะตอนนี้คุณนกก็รู้สึกว่าคุณนกจะมีปัญหาด้านทางกล่องเสียงนะคะทุกท่านที่ติดตามคลิปคุณนกอยู่นะคะ ว่าเวลาคุณนกทำคลิปพูดนะคะคุณนกจะต้องเตรียมน้ำ <laughs> วันนี้มีแต่น้ำต้องเตรียมน้ำไว้นะคะเพราะว่าคุณนกค่อนข้างที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพูดนะคะทุกๆท่านนะคะที่ติดตามคลิปคุณนกจะรับรู้เลยเพราะว่าคุณนกจะเป็นคนถ้าพูดมากเนี่ยเสียงจะแห้งแล้วก็ พอถ้าลืมตัวเนี่ยเสียงจะค่อยค่อยค่อยลงตอนนี้คุณนกก็พยายามปรับปรุงเพราะว่าคุณนกก็ถูกคอมเมนต์มาเยอะเนาะอืม คอมเมนต์มาว่าเสียงเสียงคุณนกจะค่อย <laughs> ตอนนี้คุณนกก็จะพูดเสียงดังๆไว้ถ้าไม่ลืมตัวเนาะ ก็คุณนกก็พอรู้ว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านกล่องเสียงใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเองมีปัญหาทางด้านการพูดใช่ไหมคะพูดที่ว่าพูดจะเสียงเสียงค่อยใช่ไหมคะคุณนกก็เลย ต้องเปลี่ยนเป็นการทำคลิปท่องเที่ยว ทดแทนไปคือถ้าจะพูดตลอดเนี่ยคุณคุณนกไม่สามารถที่จะ ทำได้ใช่ไหมคะก็เลย ตัดสินใจทำคลิปการท่องเที่ยวคือ พูดให้น้อยลงคือแต่ละคลิปก็ก็จะพูดนะคะจะพูดต้นคลิปนะคะแล้วก็จะเป็น เสริมเสริมด้วยคลิปการท่องเที่ยวพอหลังจากนั้นก็ตอนจบตอนตบท้ายก็จะเป็นคลิปการพูดคุย คุณนกคิดว่าจะเป็นการดีที่สุดคือจะไม่ใช่คลิปท่องเที่ยวตลอดคือ จะพูดพูดด้วยต้นคลิปแล้วก็ตอนจบคลิปก็จะจะพูดเข้ามาแทรกแซง คุณนกคิดว่าคุณนกจะทำแบบนี้จะดีที่สุด เพื่อนๆที่ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อมาเจอคลิปนี้นะคะช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่า สิ่งที่คุณนกทำอยู่เนี่ยมันดีสำหรับ ทุกๆท่านหรือเปล่าคือ ทำคลิปการท่องเที่ยวแล้วก็พูดแทรกตอนต้นคลิปกับตอนจบคลิป เป็นการดีที่สุดเพราะว่าคุณนกต้องขอโทษจริงๆคุณนกต้อง save ตัวเองใช่ไหมคะ save กล่องเสียง <laughs> ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าพูดมากๆแล้วกล่องเสียงมันจะจะมีปัญหาด้านด้านกล่องเสียงแล้วก็พูดเสียงค่อย ถ้าทุกท่าน ติดตามคลิปของคุณนกอยู่นะคะช่วย ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าคุณนกทำแบบนี้ดีไหมที่ว่าทำคลิปก่อนท่องเที่ยวแล้วก็ การพูดแทรกบ้างเป็นบางช่วงบางตอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอเอ่อ ขอเอ่อ ความเห็นใจจากทุกท่านก็แล้วกันช่วยมาคอมเมนต์หน่อยว่าคุณนกทำแบบนี้ดีแล้วใช่ไหมคะถูกต้องเลยใช่ไหมคะที่ว่า ไม่ต้องพูดตลอดเอาคลิปการท่องเที่ยวมาแล้วก็ สลับเป็นบางช่วงบางตอนการพูดเป็นบางช่วงบางตอน ถ้าทุกท่านเห็นด้วยก็คอมเมนต์มานะคะคุณนกยอมรับทุกคำติชมนะคะ <laughs> สำสำหรับคลิปนี้นะคะ มันก็ได้เวลาเลยเนาะยี่สิบกว่านาทีคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ